สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะไปไหนกันเอ่ยตอนนี้เวลา
ตอนนี้เวลาหกทุ่มครึ่งนะคะเราก็จะไปเฮ็ดตามประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะ
กี่โมง
เป็นประเพณี
เลี้ยวขวาบอก
บุญ บุญอิหยังก่อนล่ะ บุญเขาประดับดิน เนาะ มันสับสนระหว่าง
ครั้งแรกของผู้ใหญ่ฟินแลนด์นะเนี่ยไม่เคยมาแบบนี้เลย
ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกของแพรวพราวด้วย จะมีบุญ
เอาเหรอเธอไม่เคยเหรอ
ไม่เคยจ้ะ
ทอดเราปะนี่ นักเนี่ย โอ้กายสมือโมโหจาก
นี่เพื่อนเรา
ก็ พิธีตามศาสนาบอก
แม่นตามพิธีนั่นน่ะ ก็อีสานบ้านเฮาเพิ่นก็พาเฮ็ดก็มีส่วนมากก็เป็นคนอีสานนี่แหละเฮ็ดกันแบบว่าเป็นบุญเขาประดับดิน ก็ทุกไม่เคยทำนะคะ เป็นปีแรกที่แพรวเฮ็ด
แล้วมาตอนเที่ยงคืนนี้เนาะใช่ไหม
แม่น เป็นหยังขึ้นเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาที่พี่น้องสมัยตะกี้เฮาบ่ได้มาสนใจกับประเพณีอีหยังเพราะว่ามีแต่แม่เฮาเฮ็ดเนาะ
นี่เพื่อนอันสร้างแอมเนี่ย
มีแต่แม่เฮาเฮ็ดบัดทีนี้
บอกว่าเราไปให้หนูบ้านเลย
เฮาก็บ่ฮู้ แต่ว่าพอมาฮอดมื้อนี้เนาะแม่เฮาก็เสียบัดทีนี้ ก็ผู้เฒ่าผู้แก่ก็บอกว่าอันนี้บุญเขาประดับดินเด้อให้เป็น
หลังนี้บอก
อิหยังยายเขาให้แม่อิหยังจั่งซี้ล่ะเฮาก็ เฮ็ดตามประเพณีเนาะพี่น้อง
นี่ล้างนี่ล้างนี่
เดี๋ยวเย็บไปก่อน
อันต อนนี้เฮามาหาอัน เฮามาขอเทียนนำเพิ่นพี่น้อง ป้าแจ๋วเป็นผู้จัดอันของลืมเทียนบัดนี้
เพิ่งจะเป็นเหรอ เพิ่งเคยเห็นบอก
นั่นบอกผู้เฒ่าบอก
ในวัดหรือว่านอกวัดนี่
เฮาก็บ่เคยเฮ็ดคือกันป้าแจ๋วก็บ่เคยเฮ็ดคือกัน
ในวัดหรือว่านอกวัด
ในวัด
โอ้ ข้าวประดับดินนะครับผม
นี่หยังแน่น่ะ
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงตี 1ก็มีแบบ เครื่องหมากเครื่องพลู
อิหยังนั่นน่ะบักเขือบักอิหยังบ่นั่น
มีน้องกินบ่
มีแนวกินบ่
อะไรมกมา
แสดงว่าเพิ่นขายอยู่ตลาดเด้นี่จั่งซี้
โอ้ย
แสดงว่าเพิ่นขายเด้นี่แม่นบ่เป็นชุดจั่งซี้
เธออย่ามาไงบ่เห็น
ก็เจ้าขายเลยครับ
แม่นบ่
น้ำบานน้ำเย็น
เขาเจ้าขายแบบนี้
เครื่องนี่ค่ะ
ผลไม้ก็มีอ่ะ เป็นกลิ่น ปลาทู
นี่ปลา
<laughs> กลิ่นปลาทู เพราะผสมหลายอย่างก็หอมอยู่
เดี๋ยวก็รอป้าแจ๋วกัน จะไปเอาเทียนอยู่ โอเคนะคะ
ไอ้ตานอนอยู่บ้าน
แม่ตานอนอยู่บ้านค่ะ
อยู่กับอัน คุณยาย นะพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปวัดกันนะจ๊ะ มาถึงแล้วพี่น้อง ป้าแจ๋วก็มา เอาต้นยางนอกรั้วเหรอ เพิ่งรู้ว่าต้องทำนอกรั้ว มันบอก
เดี๋ยวข้างใน อืม เขาเจ้าบ่ความใบตองเขาหงายมันความแล้วแต่มันบ่
ความเรื่องไงล่ะมึงเลยนะ ความ
เจ้าความเด้อ
ความความความ
เออความ
ยาได้บ่จีจีเล่นบ่
เออใส่เทียน
กับไฟอีหลี กับไฟคักคัก เพราะมันไม่ขีด โอ้บ่ได้เฮ็ดจั่งซี้โดนแล้วนี่
บ่ได้เห็นนั่นคือบ่ขีดจวดรถ
เฮ็ดบ่เป็นน่ะ โอ้คือว่าแหน่
อันนี้ห้องแกบอก
แกะ
อืม
ดอกเดียวบ่ใช่ ธูปเด้เราบ่มีธูปติ หือ
เออ
อ๋อคือบ่มีธูป เอ๊ะจะมีธูปอยู่บ่ มีแต่เทียนแม่นบ่
อืม แล้ว
สิทยอยมาเรื่อยๆอยู่นะ
แล้วเขาก็จะว่าเขาได้มา
มาหยัง
เกินปีหนึ่ง ไม่เกินปีนึง
ห้ามเกิน ก็จะเชื่อว่าประมาณว่าเพื่อนถึงไม่กินเป็นบอ
มันก็เป็นความเชื่อเนาะของอัน ฮีตฮอยอีสานบ้านเรา
ถึง บรรพบุรุษเหรอ ถึงพ่อแม่
แม่นบรรพบุรุษเราพาเฮ็ดมาเนาะพี่น้องก็สิเป็นประเพณีอีสานบ้านเราเนาะแต่บ่รู้ว่าภาคอื่นเพิ่นเฮ็ดบ่เราก็บ่รู้แต่ว่าเราก็เฮ็ดตามประเพณีที่เรา เติบโตมาแบบนี้นะคะ
เพราะว่าคนในช่วงอยู่อาจจะบ้านเพื่อนอาจจะบ่มีคนภาคกลาง
บางคนอาจสิงงแต่ว่า
ก็
ถ้าคนอีสานก็สิเข้าใจ
หมายถึงทำให้บรรพบุรุษนั่นแหละที่จากไปแล้วมาได้มากินจังซี่นะแม่นบ่
ใช่ๆ ใช่ๆถูกต้อง ก็เหมือนกับถ้าเป็นบ้านพี่บ้านฟินแลนด์ก็สิเป็นคือจั่งประเพณีตรุษจีนเพิ่นก็สิ
มีแค่ตรุษจีนแม่น
บรรพบุรุษแต่ว่าอันนี้คือเนาะอีสานบ้านเราคนไทยก็สิมีหลาย มีหลายเทศกาล
ถ้าเป็นของพยาบาลฟินแลนด์เนี่ยก็สิเป็นเดือนตรุษจีนแล้วก็ ทำอาหารไหว้
อืมแม่นๆๆไหว้ศาลไหว้หยังอันนี้ก็
เยอะแยะไปหมด ไหว้
ประมาณคล้ายๆกันเราเป็นคนรุ่นใหม่เราก็บ่เข้าใจคือกันแต่ว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราพาเฮ็ดมานะคะ
อันนี้เราทำนอกวัดเลยเนาะ
หน้าวัด
เฮ็ดอยู่นอกวัดพี่น้องอยู่นอกวัดเลยนะเนี่ยไม่ใช่ในวัด
อยู่นอกวัดอยู่หน้าวัดค่ะ ก็เป็นความเชื่อเนาะความเชื่อแต่เราทำแล้วเราสบายใจเราก็ทำนะคะ
โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับทุกคน
ค่ะ
ป้าแจ๋วก็มาหนุ่นป้าแจ๋ว
ค่ะ
ลุงเคียนไปใส่
ลุงเชียนอันอยู่เฮือนเพิ่นเลยบ่มาเพิ่นว่า
เราน้องเพี้ยนมาบอก FC ถาม
หมู่หลายอยู่ว่าซั่นเพิ่นเลยบ่มาค่ะลุงเชียนอยู่บ้าน
อากาศดีเนาะ ฟังเสียงบรรยากาศดีเนาะ
ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ไปย้ายมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเพิ่งก็ได้เชื่อว่า ทำให้ บรรพบุรุษของเราหรือพ่อแม่ที่ตายจากไปแล้วเพิ่นก็สิมากินมาได้รับตรงนี้ที่เฮาเฮ็ดให้นะครับผม ของชาวอีสานบ้านเฮาตอนแรกนึกว่าหั่น เฮ็ดในวัดดิแต่ไปเห็นของแท้ทำนอกรั้ว ทำนอกรั้วเพิ่งรู้ นะครับผมก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในการไป ทำพิธีแบบนี้นะครับผมก็ ตื่นเต้นดีพี่น้อง แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่รำลึกถึงพ่อแม่เฮาหรือว่าปู่ย่าตายายที่เสียไปแล้วพี่น้องนะครับผมทำให้นึกถึงกันตลอดเวลานะครับผมโอเค เจอกันคลิปหน้าถ้าว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง PB Finland Channel ด้วยนะจ๊ะ